อะไร ออปชัน ออปชันเสริม
อ๋อ
ออปชันเสริม ก็คือการตกแต่งเอารูปภาพวิดีโอ
อือฮึ
ฉากเขียว อะไรประมาณต่าง ๆ ที่มันสามารถที่จะตัดได้อะ
อือฮึ หน้าเขียวได้ไหม?
เออ
<chuckles>
อา <laughs> พูดยังไงดี
เอาหน้าเขียวไว้ก่อนได้ไหม?
<laughs>
<chuckles>
ก็คือตัดฉากเขียว ก็คือว่า สมมุติว่าเรามีโลโกใช่ไหม มี เรามีโลโกช่องอะ
อือ ๆ ๆ
โลโกช่อง แล้วก็จะมีรูปสีเขียว รูปไอ้วิ่ง ๆ วิ่ง ๆ ที่ผมทำมา
อา
อา ที่ผมเอาที่ ที่ ที่เป็นรูปโลโกผมเคลื่อนไหว ๆ อะ เออ มันก็
อืม
อืม เป็นอย่างงั้นน่ะ ง่ายดี ฟิวจง ฟิวเชอร์
ช่วยเจ๊หน่อย
ทุกอย่าง
อีท นี่ จ นี่สาวอีทว่างแล้วเหรอ มีเวลามาพิมพ์แล้วเหรอ?
มัน มันง่ายดี แล้วก็ซิ ซิงก์ไอ้กับ
อืม
ส ไอ้ StreamYard ง่ายดี
อือฮึ
ก็ ก็คือว่าฟังก์ชันมันน่ะ เอ่อ กว้าง กว้างนะ ถ้า ถ้า ถ้ากล้องอยู่แล้วอะ แบบว่าเลนส์กว้างอะ กว้างมาก เราสามารถต่อ ต่อกล้องได้หลายอย่างอะ หลายอันพร้อมกันได้เลยอะ ถ้าเป็นของ
เออ
<unintelligible> อะ
พอดีพี่ซื้ออันนี้มาไง
ถ้า
พี่ได้กล้องไอ้นี่มา Sony แซด วี อี เท็น น่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ย แซด วี อี เท็น น่ะ มันต่อแค่สาย มันเป็น Type C อะ ต่อเข้า ต่อเข้าเครื่องแล้วก็ไลฟ์ได้เลยอะ ไลฟ์ผ่านกล้องอะ
อืม
อืม ว่าจะลองดูว่าถ้าเป็นกับ StreamYard มันต้องเลือก port ตรงไหน ยังไม่ได้ลองสักที
ถ้าหากว่าเราจะ จะไลฟ์หลาย ๆ กล้อง มันสามารถสลับกล้องได้ แต่ถ้า StreamYard คือมันสลับได้แค่อันเดียว
อืม
กล้องอันเดียว ที่เหลือคือไม่มีประโยชน์ <chuckles> แต่ถ้า ถ้าเราพ่วงกล้อง สมมุติว่า สมมุติว่าไลฟ์สดเวที หรือว่าไลฟ์สดสนามฟุต เอ๊ย สนามฟุตบอลเนาะ
อือฮึ
อ่า บางกล้องก็จะไป อ่า ไปฉายกล้องที่นั่น อา แล้วก็มันจะเป็น ไอ้ สมมุติว่าผมอยู่ สมมุติว่าผมอยู่กล้องตรงเนี้ย กล้อง กล้องซ้ายอะ กล้องซ้ายก็คือ
อื อ ๆ ๆ
ฉายไปด้านซ้ายอะ กล้องขวาก็ ก็ว่าง่าย ๆ คือสลับอะ ก็คือเตะ เอ่อ จับ จับตาให้ทันอะ จับตาผู้เล่นให้ทัน ว่าง่าย ๆ เหมือนแสงสีเสียง เหมือน
อือ ๆ
เหมือนเวที เหมือนเวทีกลุ่มปิดอะ เห็นไหม เขาใช้
อืม
โอ บี เอส สตรีม
อือฮึ
มีหลายกล้องสตรีมอะ ข้าง ๆ ด้านหน้าเวที ข้าง ๆ เวที ด้านหน้าเวที ด้านหลังเวที มันเป็นแบบว่า มัน มัน มันสามารถที่จะใส่กล้องได้ สี่ ตัวพร้อมกัน แล้วให้ทางตัว โอ บี เอส เนี่ยควบคุม
อือ ๆ ๆ
อืม
เพราะถ้าเป็น StreamYard มันต้องเป็น สี่ account อะนะ ใช้กล้อง สี่ ตัว แล้วเราก็สลับ ดึง อะ ตัวนี้มาโชว์ ดึงตัวนั้นมาโชว์อะนะ
StreamYard อะมันมันใช้แค่แค่กล้องอันเดียวครับที่เหลือคือถ้าจะหากว่าเราจะเอ่อเพิ่มกล้องอ่ะได้แค่เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา
อืม
แค่นั้นอะมันเปลืองครับงานเปลือง
มันเปลือง <laughs>
<laughs> โทรศัพท์นี่แหละเดี๋ยวก็แบตหมด
โอ้พี่มี พี่มีกล้องอะ พี่มีกล้อง สอง ตัว กล้องถ่ายรูปเลยนะ กล้องถ่ายวิดีโอเนี่ย สอง ตัว แท็บเล็ต สอง เครื่อง มือถือ เออ พูดถึงแท็บเล็ต ยังไม่ได้หาแท็บเล็ตเลย ไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้ <chuckles> แต่แท็บเล็ตอะ กล้องมันไม่ดีหรอก เพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตถูก ๆ อะ ซื้อมาแค่แบบว่าพอ พอเปิดช่วยเพื่อนได้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เน้นกล้องไง งี้ก็มีมือถืออีก สอง เครื่อง
ถ้ากล้องอ่ะถ้ากล้องถ้ากล้องไอ้สองตัวนะมันสามารถที่จะเอ่อ connect หากันได้คือแบบว่าสองกล้องอะได้เลย
นั่นแหละ แล้วมี Switcher ด้วยนะ
อืม
Switcher ที่เขากดเปลี่ยนกล้องอะ เปลี่ยนมุมกล้องอะ
อ่า
อา มี Capture Card ด้วย โอ้ มีทุก อุปกรณ์มีหมด แต่ไม่เคยใช้
เฮ้ยถ้าเป็นผมผมก็อยากจะได้จะได้เหมือนกันนะโอ้ลงทุนเป็นแสนนะถึงบางคน
ใช่ นี่ก็ยังบอกไง ไฟก็มีนะจ๊ะ ไฟสตูดิโออย่างดีก็มีนะคะ
โอ้สุดยอด
เออ ไม่อยากจะเซด ยังไม่ได้แกะพลาสติกยังหุ้มอยู่เลย
เฮ้ยลองลองเอามาลองเอามาลองกับ โอ บี เอส ดูแล้วไลฟ์สี่กล้อง
ซื้อมาตั้งแต่ปีก่อน นี่ไม่อยากจะเซด คอมเนี่ยก็ลงโปรแกรม โอ บี เอส
เฮ้ยลองลองดิลองดิ
แต่ใช้ไม่เป็น <laughs>
เอามามาหลังบ้านมาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ฮั่นแน่ ๆ ๆ
เหมือน
เดี๋ยว
อันหลังบ้าน
ทิปอะเจ้เนี่ยเนี่ยคอมทิปก็ลงไว้ โอ บี เอส อะทิปก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันเห็นมันวุ่นวายนะก็เลยไม่ใช้เลย
ใช้ไม่เป็น พยายามแล้ว มันเข้าตรงไหนวะ ใช้จนวันนั้นแบบ
เดี๋ยวเอามีนมาช่วย
ลองแล้วลองลองจนปวดหัว
เออลองจนปวดหัวเออไอโอ
เออแรกๆก็ปวดหัวเหมือนกันนั่นแหละหาต้นหาที่ว่าจะซิงค์กับ
บี เอสอะทำปวดหัว
StreamYard มีนบอกให้มากดตรงนี้นี่ให้มากดตรงนี้โอ้ยไอเราก็
อืม ตรงไหนวะ
แค่
มองไม่เห็น
ตรง
นี้นะ
หรอกต้องต้องคุยกันหลังบ้าน
นี้
เออแค่นี้นะ
มันมองไม่เห็นหรอก
เดี๋ยว
ป๊อปปี้ไม่ถ่ายคลิปล่ะ ป๊อปปี้ไม่ถ่ายเป็นคลิปน่ะจะได้ดู
เออก็ทำเป็นคลิป
ดูได้หลาย ๆ รอบ
เอาผมผมผมไม่ส่งไปให้ในไลน์แล้วครับ
ทำคลิปสิกลัวจะได้คลิปดังหรือไง
ทำคลิป
ทำแล้วทำไว้แล้วในช่อง
ทำคลิปเลย
Poppy ไอ ที ไง
ป๊อปปี้ไอทีเจตามไปดู
เอาจริงถามจริง เดี๋ยวตามไปดู แล้วไปดูแล้วถ้าทำไม่ได้นะ <chuckles> ก็ใช้ไม่ได้ต่อไป
ครับ ทำไม่ได้ก็
ก็ใช้ไม่ได้ต่อไป
เดี๋ยวจะเอา
ก็ทำไม่
<chuckles>
เดี๋ยวจะ
ได้ต่อ
นึกว่าจะแพ้ <laughs>
เดี๋ยวจะให้มีนมาช่วย ดูให้ ไม่ยากหรอก มีนก็เก่ง
เค
โอ บี เอส มากกว่าผมอยู่แล้ว
คุยตั้งนาน ปัดโธ่ไปไหน
เอาเอาหน้าปกเขามาใส่เฮ็ดหยังกันนะ
โอ้ มีทุกสิ่ง
ได้กินสิโดนหน้าปกเขาดอก
มีทุกอย่างค่ะ
<chuckles>
มีทุกอย่าง ขาตั้งกล้อง ไฟ ไฟสตูดิโอ ไฟที่เป็นไอ้เนี่ย
อืม
เขาเรียกไฟอะไรวะ ที่ ที่เขาใช้กันน่ะ
อืม
โอ้ เยอะ
นี่ไง
ของ ของเยอะ
เดี๋ยวให้ดูใหม่ เดี๋ยวให้ดูใหม่ อันนี้ไม่ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม
โดรนซื้อมาเรียนเสร็จก็เก็บ
ตรงเนี้ย
เก็บถาวรเลยอะ ยังไม่ได้เอาออกมาใช้เลยโดรนอะ
นี่
<chuckles>
นี่เห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อ ชื่อภาษายาว ๆ นี่คืออะไร?
ครูก็ตามแล้วตามอีก ตามแล้วตามอีก ไอ้ตัวชื่อช่องป๊อปปี้มันบังอะ
นี่ บังใช่ไหม?
ตรงไหน มะ ตรงไหนเลื่อนเคอ เลื่อนไอ้นี่ไปสิ
งั้นเดี๋ยวผม ผม ผมปิดอันนี้ดีกว่า
บ่เห็นเนี่ย บ่เห็นเอื้อย บ่เห็น